สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ เกษตรศิลปินพาทุกท่านมาอยู่ที่หน้าห้องพักนะครับผม สวัสดีทุกท่านวันพุธสีเขียวครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะ เย็นลงมาแล้วนะครับผม เป็นบรรยากาศที่ปลายฝนต้นหนาวครับนี่ ท้องฟ้านะครับสีครามนะครับผม ท้องฟ้าสีครามสดใสดีครับ อากาศลงมาอีกเนี่ยจะ หลายองศานะครับช่วงเช้านี้ เมื่อวานนี้สังเกตแล้วจะค่ำเร็วขึ้นนะครับ ค่ำเร็วขึ้นละ แต่ผมก็ไปเดินตลาด ไปเจอแม่ค้าท่านหนึ่งก็บอกว่าช่วงนี้ผัก ราคาแพงนะครับ แล้วก็บางอย่างขาดแคลน นะครับ หาซื้อยากครับ โอ้ ผมก็ นึกอยู่ว่าทำยังไงดีนะครับผม หรือว่าจะมา ก็พูดเล่นๆกับแม่ค้าว่าเดี๋ยวผมจะซื้อจากแม่ค้านี่แหละไปปลูกต่อแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาขายนะครับผม <laughs> พูดเล่นๆนะครับ ผักบางอย่างก็ ทำได้อยู่นะครับ เช่นกะเพรา อะไรพวกนี้ครับ โหระพาอะไรพวกนี้ยังพอทำได้ครับ วันนี้มาอัปเดต ต้นไม้หน้าห้องนะครับ ต้นไม้หน้าห้อง ตอนนี้ มีความโชคดีแล้วนะครับ ความโชคดีของ ฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับผมดูใบนะครับ ดูใบ นี่ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวที่ผมเพาะแล้วมัน เกิด ติดขึ้นมาจริงๆนะครับ ซื้อจากตลาดนี่แหละครับ ดูใบครับ เขียวใหญ่มากเลยนะครับผม มีต้นเดียวครับ แต่ว่าแตกเถาออกมาหลายเถาอยู่นะครับ ช่วงแรกๆนั้น จะออกดอกเป็นตัวผู้ส่วนใหญ่เลยนะครับผม ส่วนใหญ่ ดอกตัวผู้จะมีลักษณะที่ นี่ครับ ก้านยาวๆนะครับ แล้วก็ก้านเล็กนะครับ ก้านยาวๆก้านเล็ก ดอกตัวผู้ ส่วนดอกตัวเมียนั้นผมเห็น อยู่ปลายยอดนะครับผมตอนนี้ผมเจอปัญหา ตัวนี้ครับ เต่าแตงนะครับผมเนี่ยเต่าแตง ตัวนี้แหละ มาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับของดอกนะครับ ดอกฟักทองบัตเตอร์นัทของผม ส่วน ดอกตัวเมียเป็นยังไงเจอแล้วครับนี่ครับเจอแล้วนะครับผมออกที่ปลายยอดเลยครับเกือบปลายยอดนะครับนี่ครับ ดอกตัวเมียจะมีลักษณะที่ก้านใหญ่แล้วก็จะมีลูก อยู่ใต้เกสรครับนี่เกสร เดี๋ยวก็จะบานนะครับ ซึ่ง ถ้ามีตัวผู้ออกมาพร้อมๆกันก็ นำเกสรตัวผู้มาผสมให้กับตัวเมียนะครับจะได้ลูกที่สมบูรณ์แบบนะครับ ลูกผลไม้ลูกฟักทองหรือลูกไม้ผลต่างๆนั้นถ้าได้รับการ ผสมเกสรเนี่ยจะมีลักษณะที่ ลูกสมบูรณ์มีเม็ดอะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนลูกที่ไม่ได้ผสมเกสรอาจจะลูกอาจจะ ไม่ค่อยสวยอะไร ไปบ้างนะครับ ตอนนี้เจออยู่ที่2ลูกนะครับนี่ สังเกตดีๆนะครับลูก ฟักทองบัตเตอร์นัทฟักทองเมืองนอกนะครับ มีลักษณะคล้ายน้ำเต้านะครับ ผมเจอตอนนี้อยู่2ลูกนะครับผมนี่ครับนี่อีกลูกนะครับผมนี่ จะ ดูแล้วจะออกที่ใกล้ๆกับปลายยอดนะครับ ส่วน แถวต้นๆนั้นจะเป็นดอกตัวผู้ออกมา ก่อนหน้านั้นถึง 1-2 สัปดาห์เลยนะครับ นี่ครับต้นไม้หน้าห้องและบรรยากาศนะครับ อากาศเย็นลงครับ นี่ กระดุมไพลินนะครับ ดอกสีม่วงครับตอนนี้เริ่มโรยแล้วนะครับเริ่มโรยแล้ว กระดุมไพลิน นี่พริกลอยฟ้านะครับผม ส่วนกล้วยเวลาโตมาแล้วรู้สึกว่า ใบ ลายเสือพรานจะค่อยๆหายไปนะครับหายไป ก็เป็นบรรยากาศของต้นไม้หน้าห้องครับนี่คือภาพรวมนะครับผมนี่ครับ ภาพรวมต้นไม้หน้าห้อง ก็สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ